ว่ารักแท้เกิดแค่ครั้งเดียวหรือเปล่า
รักแท้เนี่ย มันก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆเหมือนกับ อยู่ดีๆเหมือนคุณจะมาถามว่าบั้งไฟพญานาคมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวไหม
มันตอบยากเนอะ
มันก็เกิดของ มันทุกออกพรรษา
อืม
รักแท้เนี่ยพอมันเป็นของแท้ที่มันมีอยู่อะมันก็จะเกิดกี่ครั้งก็ได้ไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่คนดีๆอ่ะเขาอยากจะมีรักแท้เนี่ยแค่คนเดียวไง
อ่า เหมือนบางคนเจอรักแท้ครั้งแรกแล้วก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้คือคุณดีเกินไปแล้วก็ไปเปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่คนที่สองคนที่สามสุดท้ายคนที่รักจริงๆอาจจะเป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายก็ได้ใครไม่มีใครรู้มันอยู่ที่เรากับเขาเหมาะกันแค่ไหน
คนตามที่พี่ตูนบอกเนี่ยเอาเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับสมมติว่าถ้าคุณมีโอกาสได้เจอรักที่ดีและเป็นรักแท้เนี่ย คุณบอกกับตัวเองว่าคุณเป็นคนโชคดีแล้วกัน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยังไม่เจอคนคนนั้น เนี่ยเรามีรักที่มันเหมาะกับเราเนี่ยใช้ได้แล้วนะ น้อยก็ดีกว่าคุณไปเจอคนที่มันไม่เหมาะกับคุณแล้วคุณต้องมานั่งคอยปรับคอยเครียดคอยทุกข์
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยู่กับคนที่เหมาะกับเราแต่เราไม่ได้รักอ่ะ
โอ้โห
มันคือรัก
อันเนี้ยมหาหินเลย คือมันเป็นอย่างนั้นจริง คือเราจะเจอว่า เฮ้ยคนคนนี้เขาดีกับเราจังเลย เขารักเรา แน่ๆแหละเรารู้เลยคนคนนี้เขารักเราแน่ๆแหละ แต่ตัวเราเองอะ เราก็ไม่ได้รักเขาขนาดนั้น ไม่ได้ถูกใจเขาขนาดนั้นไม่ได้อินนะอย่างนี้หรอไม่ได้อินกับเขาขนาดนั้น
เออ
แต่ไอ้ครั้นแบบจะปฏิเสธเขาหรือว่าจะให้เขาออกไปจากชีวิตไอ้ครั้นก็เสียดายใช่ไหม
ใช่
ก็เลยอยู่
กลัวเจอคนที่ดีไม่เท่าเขาอย่างเงี้ย
เป็นคู่ก็เลยอยู่เป็นคู่กัน
อย่างนี้หมอคิดว่าเราจะสมมติเราต้องอยู่ในสถานการณ์เนี้ยมันมีสองทางคืออยู่ต่อไปให้มีความสุขกับเลิกไปเลยแล้วก็หาคนใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอใครอย่างเงี้ยเราจะต้องทำยังไง